สวัสดีครับ คดีรถยนต์ กลับไปชนรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งตัดหน้าในระยะกระชั้นชิด ปกติ การต่อสู้คดีจำเลยจะต่อสู้ได้ยากมากนะครับถึงจะชนะได้ แต่ ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นไม่เหนือ ความสามารถของทนาย อย่างเช่นในคดีนี้นะครับ จำเลยซึ่งขับรถยนต์มา ตามถนนเส้นทางในเลนปกติของจำเลย แต่ ฝ่ายผู้เสียหาย ซึ่งเป็นทายาทของผู้เสียชีวิตนั้น ผู้เสียชีวิตได้ขับ รถมอเตอร์ไซค์ มาตามปกติแล้วเมื่อไปถึงที่ยูเทิร์น ต้องการที่จะกลับ รถ ไปด้านขวา แต่ในขณะที่ตนเองได้กลับรถนั้นได้ เลี้ยว ไปด้านขวาแล้วรถยนต์ของจำเลยกลับมาชนรถมอเตอร์ไซค์ ของ ผู้ตาย เมื่อเป็นเช่นนั้น พนักงานสอบสวนตำรวจก็ได้มาดูที่เกิดเหตุก็ได้มีความเห็นว่าจำเลยนั้นเป็นฝ่ายประมาท ก็ได้ยื่นฟ้องต่อศาลจำเลยได้ประมาทเป็นเหตุให้บุคคลอื่นถึงแก่ความตาย จำเลยก็ได้ให้การต่อสู้คดีว่าตนเองนั้นขับรถมาตามปกติไม่ได้ประมาทแต่ การเกิดเหตุนี้เกิดจากความผิดของ เจ้าของรถ คนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าผู้ตายนั้นขับตัดหน้า รถยนต์ของตนเองตนเองไม่สามารถที่จะ บังคับหยุดรถได้ทันในขณะนั้น จึงมีการเฉี่ยวชนกัน ฝ่ายโจทก์ได้นำสืบต่อสู้ ในชั้นศาลและก็ได้นำพยานซึ่ง ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งซึ่งอยู่ด้านหลังรถของผู้ตาย ในขณะที่มีการเลี้ยวรถในขณะนั้น <coughs> ซึ่งพยานที่เห็นเหตุการณ์ซึ่งได้ขับมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านหลังรถของผู้ตายนั้น ทางทนายจำเลยก็ได้ถาม พยานที่เห็นเหตุการณ์ในขณะนั้นว่า ขณะที่ รถคันเกิดเหตุหรือว่ารถของผู้ตายเลี้ยวในขณะนั้นทำไมรถของพยานซึ่งอยู่ติด กับรถของผู้ตายพยานถึงไม่เลี้ยวในขณะนั้นด้วย พยานซึ่งเห็นเหตุการณ์ก็บอกว่า ในขณะนั้น มีรถ วิ่งมา จาก ด้านหน้า ตามปกติซึ่งเห็นแล้วว่าตนเองนั้นไม่ปลอดภัยตนเองจึงไม่ได้ขับรถออกไปพร้อมกับรถของผู้ตายตนเองจึงหยุดรถอยู่ก่อนเพื่อให้เห็นว่ารถยนต์ที่เกิดเหตุที่วิ่งตัดมาเมื่อตะกี้ก็ได้ผ่านพ้นไปก่อนตนเองถึงจะ กล้า ขับออกจาก ที่เกิดเหตุได้ ซึ่ง พยานที่เห็นเหตุการณ์ได้เบิกความไปในเช่นนั้นส่วนทายาทของผู้เสียชีวิต ก็ได้ให้การต่อสู้ว่า จำเลยนั้น ได้ขับรถด้วยความเร็วและในขณะนั้นเป็นทางโค้ง เป็นอยู่ในเขตชุมชนจำเลยนั้นไม่ได้ขับรถ ด้วยความระมัดระวังไม่ได้ชะลอความเร็วในขณะนั้นทำให้ต้องมาเฉี่ยวชนรถของผู้ตาย เมื่อ ได้มีการสืบพยาน กันทั้งสองฝ่าย ทางศาลก็ได้มีความเห็นว่า จุดเกิดเหตุเป็นจุดที่มีการ เลี้ยวกลับรถของผู้ตายผู้ตายเลี้ยวกลับรถในขณะนั้นและก็มีรถของพยานที่ได้มือเบิกความว่าตนเองนั้นไม่ได้เลี้ยวตามรถของผู้ตายเพราะว่าเห็นว่าในขณะนั้นมีรถ ของจำเลยวิ่งผ่านมาในเลนของเขาตามปกติพยานไม่กล้าออกมาเพราะเห็นว่า มันมีความเสี่ยง เมื่อศาลได้ฟังพยาน ซึ่งเป็นบุคคลภายนอกและไม่มีส่วนได้เสียเบิกความว่าในขณะนั้นเหตุของการชนเกิดขึ้นเพราะรถของผู้ตาย ขับ ออกมาอย่างกระทันหันตัดหน้ารถของจำเลยในขณะนั้นทำให้จำเลยไม่สามารถที่จะหยุดรถบังคับรถได้ จนเกิดการเฉี่ยวชนกัน การเกิดเหตุเฉี่ยวชนนั้น จึงไม่เป็นความผิดของจำเลยศาลก็เลยพิพากษายกฟ้องจำเลยไม่ได้ประมาท นะครับคดีการขับรถประมาทนี้ หากเราไม่มีกล้องวงจรปิด ในบริเวณที่เกิดเหตุหรือพยานที่เห็นเหตุการณ์ชัดเจน การต่อสู้ของจำเลยก็ยาก นักหนานะครับแต่คดีนี้จำเลยชนะเพราะว่าพยานของฝ่ายโจทก์ผู้เสียหายได้มาเบิกความว่าในขณะนั้นพยานซึ่งอยู่ติดกับรถของผู้เสียหายรถมอเตอร์ไซค์ของผู้เสียหายพยานไม่กล้ากลับไม่กล้าขี่ออกมาพร้อมกับผู้ตายเพราะว่าเห็นว่ามีรถคันอื่นกำลังเล่นตัดมา เห็นว่าการ ที่ ผู้ตายขับรถกระทันหันออกไปกระชั้นชิดแบบนั้นถือว่าเป็นความเสี่ยง เป็นการประมาทของผู้ตายเอง และ แม้จำเลยจะขับรถด้วยความเร็ว ในบริเวณเขตชุมชนแต่การเกิดเหตุของการชน การเกิดเหตุของ การเสียชีวิตของผู้ตายนั้นไม่ได้เกิดจาก จำเลยขับรถเร็วเพราะเกิดจากการที่ผู้ตายนั้น ขับรถโดย ความประมาทไม่ได้ใช้ความระมัดระวังในขณะนั้นหากผู้ตายหยุดรถก่อน หรือไม่ได้กลับรถออกไปในขณะนั้นการเฉี่ยวชนก็ไม่เกิดขึ้น การกระทำดังกล่าวจำเลยก็ไม่มีความผิด นะครับคดีนี้ก็ได้ให้ความรู้ให้เราได้เห็นมุมมองว่า หาก ผู้เสียหายหรือว่าโจทก์ไม่ ได้นำพยาน ซึ่งเห็นเหตุการณ์ในขณะนั้นมาเบิกความ แล้ว เสียรูปคดีทนาย ฝ่ายจำเลยก็สามารถซักค้านให้เห็นเหตุการณ์ในขณะนั้นว่าผู้ตายเองเป็นคน ตัดสินใจ กลับขี่รถออกไปโดยกระชั้นชิดหากไม่มีพยานปากนั้น จำเลยน่าจะ ในคดีนี้ศาลน่าจะพิพากษาว่าจำเลยนั้นมีความผิดฐานประมาท เพราะว่า ในสถานที่เกิดเหตุเป็นทางโค้ง เขตชุมชนและขับรถด้วย ความเร็วอยู่แต่การเฉี่ยวชนนั้นเกิดขึ้นเพราะผู้ตาย ขับขี่ด้วยความประมาทของผู้ตายเอง ขับรถออกไปในระยะกระชั้นชิดเห็นไหมครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง มีทั้ง ข้อได้เปรียบเสียเปรียบพยานอาจจะเบิกความพลาดพลั้งไปบ้างหรืออาจจะเสียรูปคดี คดีทุกเรื่องทุกราวหากมีปัญหาเกิดขึ้น เราจะได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องของพยานอย่างไรหรือไม่พยานจะเบิกความให้เรา รูปคดีของเราเสียหายอย่างไรหรือไม่ ทุกท่านเมื่อมีปัญหารีบไปหาทนายความที่ท่านรู้จักไปปรึกษาไปหาวิธีในการต่อสู้คดี พยานไหนสำคัญพยานไหนต้องเบิกความอย่างไรพยานไหนเบิกความแล้ว ทำให้รูปคดีเสียเปรียบได้เปรียบ เราต้องตัดพยานอย่างไรหรือไม่ นะครับรีบไปปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จักหากท่านไม่รู้จักทนายคนไหนโทรมาปรึกษาทนายณัฐเมืองนครยินดีให้การปรึกษาครับสวัสดีครับ